สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับนนท์ที่วัดพุทไธศวรรย์จังหวัดอยุธยานะครับแล้ววันนี้นะครับนนท์จะมาแนะนำการจัดพานบายศรีหรือการยกพานครูนนท์จะพาพี่ๆไปดูว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ แล้วจัดยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปครับ มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยที่เราขาดไม่ได้ ที่เราต้องใช้ยกพานบายศรีนะครับ นั่นก็คือบายศรีนั่นเองนะครับหนึ่งคู่เลยนะครับ นี่บายศรีอย่างนี้นะครับ แล้วก็จัดนะครับบายศรีหนึ่งคู่ ต่อมาเป็นดอกบัวนะครับ ดอกบัวหนึ่งกำ ชวิงชวิง ส่วนดอกบัวนะครับ ที่มันช้ำหรือมันดำนะครับ เราก็จะนำออกนะครับ อ่ะบัวเสร็จแล้ว อันนี้ครับ พอบัวเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเป็นเทียนกับธูปนะครับ เทียนกับธูปนะครับ จะมีให้พี่ๆร่วมทำบุญหรือถ้าพี่ๆท่านใดไม่ได้นำบายศรีมาเอง สามารถสอบถามจากพี่ๆตรงที่อยู่ด้านหน้าวิหารได้เลยนะครับ ต่อมาก็คือขาดไม่ได้เลยนะครับ หมากพลูแล้วก็ปิดท้ายที่ดาวเรืองนะครับ ใส่ค่าครูสิบสองบาทนะครับ อ่า อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่มาดูหน้าตากันแวบนี่ครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ สรุปแล้วนะครับ ในพานบายศรีหนึ่งชุดนะครับ จะมีบายศรีหนึ่งคู่นะครับ ดอกบัวหนึ่งกำ หมากพลูนะครับ ดอกดาวเรืองนะครับ แล้วก็ธูปเทียนนะครับ พร้อมกับใส่ค่าครูขั้นต่ำสิบสองบาทนะครับ และเดี๋ยวเราก็จะไปยกพานกันนะครับนะครับ อันนี้ก็คือด้านหน้าวิหารนะครับ ถ้าจะเข้าสักการะองค์พ่อจตุคามรามเทพ และองค์พระแม่ธรณีเดินเข้าด้านนี้เลยนะครับ ตรงเข้าไปเลยนะครับ จะเป็นวิหารอยู่ด้านในนะครับ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดตกพานครูก็จัดพานตามที่นนท์แจ้งเมื่อกี้ แล้วก็รอสอบถามพี่ๆลูกศิษย์ที่นั่งอยู่ด้านหน้านี้นะครับ เพื่อให้เขาจัดและเราจะได้เข้าไปแบบไม่วุ่นวายนะครับ ก็หลังจากเมื่อกี้นะครับ ได้ยกพานกับหลวงพ่อโชติไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้กระดาษยันอย่างนี้นะครับจำนวนสามแผ่นนะแล้วเดี๋ยวเราไปไหว้พระแม่ธรณีกันต่อเลยครับเฟิร์ฟเฟิร์ฟนี่นะครับ เดินตรงเข้ามาด้านในก่อนเลยนะครับมากราบท่านก่อนนะครับกราบแล้ว มา นั้นนะครับ เมื่อเรา กราบไหว้พระแม่ธรณีเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ มาไหว้พ่อใหญ่กันตรงนี้นะครับ ขอพรกันตรงนี้ นี่เลย เดี๋ยวเราไปไหว้กันตรงนั้นนะครับ มา เดี๋ยวเราไป เผากระดาษกันนะครับ ก็หลังจากที่เราได้กราบพระแม่ธรณีกับองค์พ่อจตุคามเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปเผากระดาษที่หลวงพ่อได้เขียนให้เราตะกี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วง ตู้วัตถุมงคลของทางวัดนะครับ ท่านใด อยากได้อะไรก็กระซิบบอกน้องได้นะครับเดี๋ยวน้องเป็นธุระจัดการให้ อ่ามานะครับ อันนี้คือเราออกมาแล้วนะครับ จากวิหาร เราก็ เลี้ยวขวากันนะครับ เห็นพี่เห็นกำแพงนี้ไหมครับ เราเดินหลังกำแพง มองขวามือเลยนะครับอ่า นี่นะครับ จุดเผากระดาษก็คือมีพี่ๆที่เข้าไปขอพรกับพ่อกับแม่ผมนะครับกำลังทำการเผากระดาษอยู่ เราจะเผากระดาษกันแค่เพียงหนึ่งใบ เวลาพี่ๆมีเรื่องเดือดร้อนหรือยังไงนะครับ ให้ ยกมือขอท่านแล้วก็เผากระดาษที่บ้านได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเผาไปพร้อมกันไป ไป อ่า นี่นะครับ แล้วก็วางไว้ในนี้เลย ออกมา ก็จากเมื่อกี้นะครับที่เราได้เผากระดาษนะครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการมายกพานบายศรีขอพรกับองค์พ่อจตุคามรามเทพและพระแม่ธรณีนะครับ เดี๋ยว ครั้งหน้านะครับนนท์จะพาพี่ๆเดินชมโบราณสถานที่มีอายุกว่าร้อยปีฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ